เฮ้ย สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ในเกมอะไรวะ ไม่ได้เล่นนานลืม <laughs> ภาพเหลี่ยมๆอย่างนี้ก็ Teardown นะ มันจะมีเกมอื่นได้ไง โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำไมแถวนี้มันก่อสร้างไม่เสร็จหรือไงเนี่ย หลังจากที่หายไปนานนะครับผม หลังจากที่เราหายไปนานกับ Teardown นะครับ เดี๋ยวนะ เรามาสำรวจไออพาร์ตเมนต์หลังนี้ก่อนนะครับ ผม ขอเข้าไปดูหน่อยนะ เปิดประตู เปิดประตูก๊อกก๊อกเออเอา ประตูมันไม่ยอม มันไม่อยากให้เข้าอ่ะ คุณผู้ชมดูดิ <laughs> มันไม่อยากให้ผมเข้าอ่ะดูดิ ทุบแม่ง โอเคครับ อพาร์ตเมนต์รู้สึกมันจะหรูอยู่นะครับ มันมีแบบ oh my god โอ้ย นี่ห้องอะไรวะเนี่ย ห้องหนังสือ ห้องเก็บของอะไรสักอย่างนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น โอ้ มีร้านเน็ตด้วยเหรอ oh my god มีโต๊ะคอมอย่างนี้ต้อง โอเค นั่ง เล่นคอมดีกว่า เล่นเกมเลยดีวะ เรามาดูคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค รู้สึกจะเป็นคอมสำนักงาน <laughs> ไม่ใช่คอมแบบ gaming นะ คอมแบบธรรมดานะครับ แบบว่าสเปคแบบ basic basic นะครับ แบบเปิดคอมได้ก็พอใจแล้ว <laughs> โอเค เราขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่า ผมอยากรู้จริงๆเลย ว้าวว้าวอุ้ย ชั้นบนแบบเปลี่ยนพื้นสีใหม่นะครับ เป็นสีฟ้า ผมชอบ ชอบเลยครับ ชอบมาก โอเค อ่ะ เราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ อยากรู้จริงๆเลยว่ามันมีกี่ชั้นนะครับ ผมจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะปวดหัวนะ ผมวนเดินขึ้นมา นี่ก็เดินขึ้นมานานแล้วนะ แบบยังไม่ถึงเลยอะโอ้ย โอ้ my god อุ้ย ผมรู้สึกว่าเหมือนเราจะถึงแล้วนะครับ มันมีบันไดขึ้นแบบนี้แสดงว่าอยู่ใต้หลังคาแล้ว โอเค โอ้โห แม่งโคตรน่ากลัวเลยดิ เหมือนมีตัวอะไรจะมาล่อเราอะ <laughs> โอ้เอ้ย ทุบทุบทุบนี่ครับถึงแล้ว ถึง โอเค บินขึ้นมาดู โอ้ยสูงมาก อุ้ย แต่แม่งอันนั้นใหญ่กว่าว่ะ อันนี้แม่งดูแบบกระจอกไปเลยนะครับแม่งดูเล็กไปเลยอะอันนั้นคือแบบ โอ้โห อีกประมาณ10กว่าชั้นอะโอเค ผมเดินลงมาแล้วผมได้ยินเสียงเพลงอะไรแปลกๆสักอย่าง เฮ้ย น้ำมันอะไรนะ โอ้ my god คุณผู้ชม น้ำมันตัวเหี้ยอะไรวะนะ <laughs> The Hulk เหรอ คราวนี้มาเป็น The Hulk อุ้ย โอ้โห <laughs> อุ้ยทำไร อุ้ยเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่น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 เปิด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 เร็วเร็วเร็วมันมาแล้ว เดินขึ้นข้างบนแป๊บ ไอ the Hulk โอ้ตัวแม่งโคตรใหญ่ นายทำอะไรนะเพื่อน โอ้โหแล้วโอ้กล้ามท้องนายเนี่ยแบบว่าใหญ่มาก <laughs> อุ้ยเอา มาทำลายอพาร์ตเมนต์ผม หนีผมแม่งทีอุ้ยไม่เข้า bye bye เพื่อน เดี๋ยวมาเจอกันเลยเนี่ยขึ้นไปอีกชั้นนะครับเราจะเห็น <laughs> What เหมือนจะล้มนะ เหมือนนายจะล้มนะเพื่อน นายทรงตัวไม่อยู่เลยสิ โอ้ยมีเต้นด้วย <laughs> เมื่อกี้นั้นเลยหักเต้น <laughs> เอาไปเลยพวก เราให้หนึ่งคำ เอานี่ไปกินหน่อยไหมลูกซองเนี่ย นี่ล่ะปากหายไปดินี่ล่ะอุ๊ยไม่เข้าเลยสงสัยต้องเจอ RPG นี่ล่ะหายไปดิเอา ง่ายเกิน ดีแฮะ วันอ๋อกลายเป็นศพเละเหมือนคิงคองเลยนะคิงคองโดนนัดเดียวก็เละอย่างนี้นะครับ นู่นนู่นนู่นมันมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วผมขับรถหนีได้ป่ะ มาดินายคิดว่าตามเราไหวนายก็มาดิ เอาว่าไงอะ นายคิดว่าตามไหวก็มาดูรถซะก่อนรถพี่ดอมตัวก็ใหญ่วิ่งก็ช้าอีขับผ่านดักขับลอดดัก นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถชนโอ้ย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 ใจเย็นขอโทษขอโทษขอโทษเรายอมแล้วอะ <laughs> ยืนนิ่งเลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมออกรถก่อน ไปแล้วเข้ามาไม่ได้หรอกเรานี่มันแบบเรานี่มันตัวจี๊ดอะนายจะมาฆ่าเรามันทำไม่ได้หรอกนะ เอาอาวุธที่ผมโหลดใหม่มาไปกินหน่อยเลยมันชื่อว่า Blast Gun นะครับผมยิงแม่ง อ๋อมันต้องกดคลิกขวายิงเหรอ แล้วก็ปล่อยหรือเปล่า อุ้ยเสียงเอฟเฟกต์แม่งเป็นเคาน์เตอร์ 1.6 เสียงระเบิดเมื่อกี้คุณผู้ชม โอ้โหเละเลยเละไปดิเละไปดิ นี่ทำลายตึกแถวนี้ด้วย ตุ้ม ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าถ้าเกิดผมเอาไอ้ดาบ Revengeance Katana นี่มาตัดตึกหนึ่งนี่มันจะเป็นไงนะครับ ตัดไอ้อพาร์ตเมนต์นี่ให้มันร่วงนะครับผมอยากรู้จริงเลย ไปเลยพวก โอเคนั่นแหละดีมาก ไม่ล้มด้วยขาดอีกนิดนึงครับเอาตรงนี้ ชึบ โอ้โหกระตุกเลย ค้างเข้าไปคอม มันค่อยๆค้างแล้วมันก็อพาร์ตเมนต์มันค่อยๆกำลังร่วงมาเรื่อยๆ bro โอเค อ่ะผมจะนั่งรอมันจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ <laughs> แม่งไหลมาเป็นไอ้นี่เลย ไหลมาเป็นน้ำเลยคุณผู้ชมดูดิ <laughs> อุ้ย มันจะหยุดแล้วหยุดหรือเปล่าอ้าวกระตุกอีก ดีมันไม่ล้มนะมันไหลเป็นโจ๊กนะเมื่อกี้อะไรวะอพาร์ตเมนต์อะไรวะแม่งยังกันน้ำ เอาไอ้ นิวเคลียร์ไปกินหน่อยไหม นู โอเค ไม่น่าใช้อันนี้เลยผมลืมนะครับว่าไอ้ระเบิดนิวเคลียร์อันนี้มันกาก <laughs> มันใช้แล้วมันเอฟเฟกต์มันน่าจะมาเต็มมันฮะ ตอนนี้ค้างไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยจบกันคอมกู โอเคผมมา map เดิมที่ชื่อว่า map 100 Layer of Glass นะครับ map กระจกที่เป็นร้อยๆชั้นนะครับผมผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมเสก The Hulk มาแล้วให้มันเดินชนไปทีละชั้นเนี่ยมันจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ <laughs> ผมก็ช่างคิดได้เนาะมาเลยพวกโอ้โหโอเคผมจะ ไหลเข้าไปดูดีว่าพี่เกเขาจะทำไงครับ ไม่ชั้นแรกก็จอดซะแล้วโอ้โหอ่อนแอเกินเดินมาดิ เดินมาสิพวก เดินมานั่นแหละ นั่นแหละเอ้า มันปีนซะแล้ว <laughs> มันไม่ทำลายนะครับแต่มันปีนซะแล้วอะเดี๋ยวเอ้า อะไรอะมองหน้าทำไม <laughs> What the fuck bro โอ้ยนายนี่มันอ่อนแอจริงลงไปปะ เดี๋ยวอะไรอะทำไม <laughs> ตัวขาดไปแล้วเหลือแต่แขนกับขา what the fuck ไหนๆก็ไหนๆละมาถึงแบบนี้ผมอยากลองจริงเลยว่าไออาวุธใหม่ที่ผมโหลดมานี่มันจะยิงทะลุได้กี่ชั้นนะครับ อันนี้ ติ้ง โอเคผมจะยิงละ1 2 3ดูเหมือนแรงนะแต่มันได้แค่นี้นะครับ <laughs> ถ้าผมยิงทีละนิดอะ ทำไมมันดูกากจังอะโอ้ไม่เป็นไรผมก็จะถือว่ามันเป็นอาวุธที่อยู่ในการทดลองอยู่นะครับ ผมโฆษณาให้มันดีนักดีหนานะ นี่เลยทากระจกให้เป็นสีทอง นี่ครับ <laughs> กระจกหรือขี้วะ โอเคผมจะเสกThe Hulk มาสู้กับตัวอะไรดีนะผมอยากรู้ว่าถ้าเอามาสู้กับคิงคองจะเป็นไงครับแล้วก็คิงคองอีกหนึ่งตัว โอ้โหนายมานักผมบอกเฮ้ยใจเย็นก่อนนี่กูต่อสู้นายอยู่ข้างหลัง คิงคองมองหน้ามัน โอ้ยโอ้ มาดิ เดี๋ยวผมรอให้ The Hulk มันกลับไปเจอคิงคองก่อน นี่ไงล่ะโดนคิงคอง The Hulk ถึงกับก้มกราบตีน <laughs> ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วยอมแล้วอะไรอย่างงี้ถึงกับก้มกราบตีนเลยเอาเดี๋ยวขาเป็นไรอะขาด้วนเหรอ เดี๋ยวโอ้โห The Hulk ขาด้วน โอ้ my god เดี๋ยวหยุดก่อนนี่เดินชนมันคิงคอง The Hulk ขาด้วน เอามือต่อยมันเอามือต่อยมันนี่เลย สู้กันดิโอเคขา The Hulk ผมกลับมาแล้วมันเสียงดังมากแถวนี้เอ้าโดนตบเกียน <laughs> โดนตบเกียนโอ้ยโอ้โหช็อตเด็ดกีฬาดังครับเมื่อกี้ นายเอาอาวุธนี่ไปกิน นี่อะไรยิงหน้าท้อง ยิงหัวด้วยหัวแตกตายเลยครับเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวนั้นอะไรอะ นี่อะไรอะ มันคืออะไรอะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่า เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจัดการก่อนนี่ล่ะหายเลย โอ้ยโอเค ผมมาที่World Trade Center นะครับ ที่สหรัฐอเมริกา ใช่ปะวะ ผมลืมแล้ว ช่างแม่งนะครับ แต่ยังไงก็ตึกแม่งโคตรสูงเลยนะครับ แต่ผมอยากรู้จริงๆเลยอ่ะ ผมอยากเอา The Hulk มาอยู่กลางบนเนี้ยครับ แล้วก็โยนมันลงไปข้างล่าง <laughs> อยากรู้จริงเลย จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว โอเค เยี่ยมมาก มาแล้วใช่ไหมอุ้ยอุ้ยทำไมมันวิ่งเร็วกว่าเดิมวะ เดี๋ยว ลงไป ลงไป <laughs> เรียบร้อย ตามไปดูผลงานครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ลงไปแล้วแผะอุ้ย แม่งไม่เป็นไรเลย เกินไป โอ้โห โคตรเท่ เดี๋ยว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  เอาใหม่ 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 คราวนี้เอาเป็นแบบว่า คราวนี้เอาเป็นแบบ เป็นท่านอนบ้างดีกว่า นี่นอนลงไป ลาบไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ <laughs> ลงไปแล้ว ดูครับ ดูท่า ดูท่าก่อน โอ้ my god The Hulk แหละ ไม่เป็นไรเลย สบายดีไหม นายสบายดีหรือเปล่า แน่นิ่งไปกับพื้น ไม่มีเสียงตอบรับจากสัญญาณที่คุณเรียกค่ะ ผมว่า The Hulk นี่น่าจะเดี้ยงไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> มันแบบ มันไม่ มันลงไปแบบว่ามันไม่เด้งเลยเลยนะ มันลงมาดัง ลงมาแบบแผะ แล้วก็เงียบไปเลยครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้มาต่อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ